คฤหาสน์หรูต๋อย ไตรภพ จากทนายสู่พิธีกรดัง เป็นพิธีกรอันดับ 1 ของประเทศไทยที่ให้ข้อคิดคติสอนใจคนทำมาหากินมาทั้งชีวิต อีกทั้งยังเป็นผู้ให้ที่แท้จริง สร้างคนสร้างอาชีพอย่างไม่มีหยุดหย่อน จนกระทั่งมีครอบครัว คำสอนที่มีค่านี้ก็ยังส่งต่อไปถึงทายาทรุ่นถัดมา จากคำที่ว่าเงินทองที่ทำไว้ให้นั้นกินได้จนลูกหลาน แต่หากมีสิ่งไม่ดีเข้ามาข้องเกี่ยวเมื่อไหร่ แม้แต่สตางค์เดียวก็จะไม่เหลือ พิธีกรเบอร์ต้นของเมืองไทย ต๋อย ไตรภพ ลิมปพัทธ์ ใจอ่อนยอมเปิดบ้านสุดอลังการครั้งแรก ในพื้นที่กว้างขวางและร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใบหญ้า ตะลึง ขนาดภาพติดผนังยังราคาเกินล้าน สารภาพเป็นคนหวงของ เสื้อผ้าใส่มา 20-30 ปีขาดกระรุ่งกระริ่ง สุดช้ำเมียขโมยชุดเก่งไปทิ้ง โรงรถแน่นขนาด แต่ไม่ขายเพราะแม้จะเก่าเก็บเท่าไหร่ก็ตามที เจ้าตัวบอกว่าบ้านนี้ไม่เคยรับแขก และไม่เคยเปิดให้ใครเข้ามาก่อน ชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่แต่ในบ้าน ไม่ค่อยเดินทางไปต่างประเทศ มีประเทศเดียวที่ชอบไปคือญี่ปุ่น เพราะชอบทุกอย่างที่เป็นญี่ปุ่น เกือบซื้อโรงแรมออนเซ็นที่ญี่ปุ่น แต่เมียห้ามไว้ ว่าถ้าซื้อจะไม่ให้ไปเที่ยว ก็จะต้องไปทำงานอีก เลยยังไม่ได้ซื้อ แต่เดี๋ยวจะซื้ออยู่ดี มีบ้าน3หลังไว้เก็บรถ เพราะซื้อรถมาไม่ค่อยได้ขาย มีเยอะมาก ยอมรับว่ามีรถอยู่เยอะมาก แต่ถึงเก่าเท่าไหร่ก็ตัดใจขายไม่ได้ครับ เรื่องการเลี้ยงลูกผม ผมบอกลูกเลยว่า ลูกทำอะไรได้ทุกอย่าง ขอให้เป็นคนดี อย่ายุ่งเกี่ยวสิ่งไม่ดี เพราะถ้าเล่นเมื่อไหร่จะไม่เหลืออะไรให้เสีย ผมบอกลูกผมว่า เงินที่พ่อทำไว้ให้ ลูกไม่ต้องทำงานเลยนะ กินไปชีวิตลูกและลูกของลูกก็ยังใช้ไม่หมด ถ้าเอาไปใช้ในทางที่ผิด ตาเดียวถ้าแพ้ก็หมดเลย เราพูดแค่นี้สอนแค่นี้เลย เป็นคนที่พูดให้พลังบวกกับหลายคน และกับลูกๆล่ะเป็นยังไง ตอนนี้ตูนลูกชายคนโตกับตาลูกสาว แต่งงานกันหมดแล้ว หลานแฝดปู่และหลานตาได้มาหมดแล้ว เราจะพูดกับลูกชายตลอดว่า เธอคือความภูมิใจของฉัน และจะพูดกับลูกสาวตลอดว่า เธอคือหัวใจของฉัน ตาลูกสาวก็มีสามีเจ้าของโรงแรมบางแสน ย้ายไปอยู่บางแสน คลอดลูกกลับมาอยู่กับพ่อแม่ ไม่ได้ย้ายกลับมาเลย ตอนนี้ก็ไปไปมามา ถามเรื่องมรดกไม่ต้องพูดถึง เพราะพิธีกรมากความสามารถคนนี้นั้นร่ำรวยมาก แค่รูปวาดติดฝาผนังบ้าน ราคาเกินล้านไปอีก ตื้อจนเจ้าของเขายอมขายให้ มูลค่าเกินตีราคาจริงๆ เพราะคือทรัพย์สินทางใจ จากทนายความเข้ามาวงการบันเทิง และมาเป็นพิธีกรไม่เคยชอบอาชีพนี้เลย แต่เรารักในสิ่งที่ทำ และต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด